สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ ทุกๆสัปดาห์เราจะสรรหาเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตและพัฒนาสังคมมานำเสนอกันนะคะสำหรับวันนี้มีข้อมูลของหน่วยงานกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยที่ตรงกับเรื่องนี้ค่ะ วันนี้มาขอความรู้จากท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ ท่านขวัญชัยวงศ์นิติกรนะคะ ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านมาพูดคุยถึงที่กรมการพัฒนาชุมชนเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านอธิบดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสายสวรรค์จปฐ.ก็คือข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน
ค่ะ
ที่มนุษย์เนี่ยพึงจะมี
ค่ะ
ว่ามนุษย์เนี่ยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยจะต้องมีตัวชี้วัดอย่างไรบ้างที่ตัวเองควรจะมีที่จะเป็นคุณภาพที่มีความสุขได้นะครับเรื่องนี้ในปี
ค่ะ
2525 เนี่ยคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเนี่ยหรือสภาพัฒน์เนี่ยนะฮะเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ขึ้นมาว่าอย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณสมบัติพึงประสงค์หรือคุณสมบัติที่ต่ำสุดที่พี่น้องประชาชนควรจะมี น่าจะมีอะไรบ้างมีอะไรเป็นตัวชี้วัดอย่างไรบ้างนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มอบให้คณะกรรมการพัฒนาชนบทแห่งชาตินะฮะหรือกพชเนี่ยนะฮะไปพิจารณาว่ามันจะมีตัวชี้วัดอะไรบ้างที่เป็นพึงประสงค์
ค่ะ
ก็ได้กำหนดขึ้นมาในปี 2533 นะครับว่าให้กรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเป็นเจ้าของข้อมูลตัวนี้โดยการสาเหตุที่ดีไซน์ให้กรมพัฒนาชุมชนเนี่ยก็คือพัฒนาชุมชนเนี่ยเรามีคนอยู่ในตำบลหมู่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะอยู่ถึงขั้นอำเภอตำบลหมู่บ้าน
เป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด
ก็ให้เป็นหน่วยงาน รายประชาชนก็เข้าไปจัดเก็บข้อมูลอันนี้สิ
ค่ะ
ในระดับพื้นฐานเลยมันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มี5หมวด30ตัวชี้วัด
ค่ะ
ว่าถ้าพี่น้องประชาชนมีลักษณะอย่างเงี้ยนะ5หมวด30ตัวชี้วัดเนี่ยอยู่ดีละ มีความจำเป็นพื้นฐานเป็นเบสิกตั้งต่ำสุดแล้วถ้าต่ำกว่านี้แล้วก็แย่แล้วอย่างเงี้ยเป็น
อ๋อ ค่ะ ตัวชี้วัดต่างๆนี้จริงๆแล้วมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงมาไหมคะตั้งแต่ยุคแรกเลยที่สภาพัฒน์หรือว่าสสช.ออกแบบเอาไว้จนปัจจุบัน
ครับ ทุกๆ5ปีเนี่ยเมื่อสภาพสังคมแวดล้อมหรือสิ่งต่างๆของบ้านเมืองเปลี่ยนไปเขาก็จะปรับข้อมูลทิ้งข้อมูลจปฐ.เนี่ยเราต้องเก็บทุกปี
ค่ะ
นะฮะปัจจุบันเนี่ยเราเก็บอยู่ที่ประมาณ8ล้านกว่าครัวเรือนในปีหน้าเนี่ยทางรัฐบาลมอบให้เราเก็บเพิ่มอีก14ล้าน
อืม ค่ะ
สาเหตุคือเราเก็บข้อมูลในพื้นที่ชนบท ในเมืองเนี่ยเขาจะมีพวกเทศบาลพวกกทมเนี่ยเขาจะดูแลอยู่แต่พอนอกเขตชนบทเนี่ยมันจะไม่มีคนเข้าไปดูแลเราก็ต้องใช้พนักงานประจำตำบลเราเนี่ยร่วมกับอาสาสมัครเนี่ยไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็แบ่งเวลาเนี่ยออกเป็น3ช่วงช่วงแรกเนี่ยช่วงตั้งแต่พอเดือนตุลาเป็นต้นปีประมาณเนี่ยตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยเราก็มีการประชุมละ
เริ่มละ ค่ะ
ประชุมชี้แจงให้คนที่จะอาสาสมัครจะไปเก็บเนี่ยเข้าใจว่าการเก็บเนี่ยใน5ตัว5กลุ่ม30ตัวชี้วัดจะเก็บแนวไหนอย่างไร
ค่ะ
คนที่มีความหลากหลายเนี่ยมันจะตรงในข้อตรงไหนอย่างไร
ค่ะ
ต้องทำความเข้าใจก่อน
ค่ะ
ประชุมก่อนให้เข้าใจถึงเครื่องมือ
ค่ะ
แล้วก็การคำนวณตัวเลขแล้วก็การคีย์ข้อมูลลงไปเมื่อเสร็จไปแล้วปั๊บพอเดือนมกราคมกุมภามีนาเนี่ยเราก็เริ่มให้อาสาสมัครเราเนี่ยออกจัดเก็บทั่วประเทศพร้อมกันเลย
ค่ะ
ทีเดียวนะครับพอเสร็จปั๊บก็จะประมวลผลพอเก็บครบ3เดือน4เดือนปั๊บก็จะประมวลผลเข้ามา
อืม
แล้วก็เสนอมาส่วนกลางส่วนกลางก็จะมีระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือระบบเซิร์ฟเวอร์ที่ใหญ่พอจะก็ประมวลผลออกมา
ค่ะ
แล้วก็เอาข้อมูลนี้ที่ได้ข้อสรุปแจกแจงไปให้หน่วยต่างๆเนี่ยใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาประเทศได้เพราะนั้นถ้าพี่น้องประชาชนอยากให้ทิศทางการพัฒนาประเทศไม่สูญเปล่าไม่ซ้ำซ้อนไม่เกิดความเหลื่อมล้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ให้ข้อมูลข้อเท็จจริงเราก็จะข้อมูลกันจริงเนี่ยรายงานกระทรวงทบวงกรมต่างๆให้รัฐบาลต่างๆเขาเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ครับ
ค่ะประโยชน์สูงสุดก็เกิดแก่ประชาชนทุกๆท่านนั่นเองนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณ Saisawan ครับ
ค่ะและนี่ก็คือรายการ Variety Today by สายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะเข้าไปพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้กันต่อได้ในช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะวันนี้ท่านอธิบดีและดิฉันลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ